สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ สวัสดีปีเก่า ส่งท้ายปีเก่า และก็ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับ <coughs> พาพี่น้องที่เคารพมาชมพระปิดตาที่เป็นอันดับหนึ่งของเนื้อโลหะของประเทศไทยนะครับ ในเบญจภาคีประเภทโลหะนะครับ นั่นก็คือนะครับ พระปิดตาแร่บางไผ่ หลวงพ่อจันทร์วัดโมรีนะครับ <coughs> นนทบุรีนะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ <coughs> นี่ครับ เป็นพระที่ทรงคุณค่า และก็เป็นเนื้อแร่บางไผ่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะพี่น้องที่รักครับ จะมีพิมพ์ทรงเยอะเลยนะครับ ที่เห็นในมือของอาจารย์นันนี้ก็คือ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ก็เรียกว่า <coughs> เศียรตัดนะครับ <coughs> เศียรตัด องค์นี้เป็นพิมพ์หมวกแก๊ปนะครับ แต่ที่จะมาให้พี่น้องที่เคารพได้ชมวันนี้ก็คือลักษณะของเสี้ยนนะครับ ลักษณะของเสี้ยน เสี้ยนนะครับจะมี 2 ลักษณะก็คือที่ว่าเสี้ยนตาล ลักษณะเสี้ยนตาลจะเป็นเส้นใหญ่ๆ อย่างนี้ครับ เส้นใหญ่ๆคล้ายๆเสี้ยนตาลเห็นไหมครับ แล้วก็เสี้ยนแตงเห็นไหมครับ เสี้ยนแตงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเสี้ยนเกล็ดๆๆๆเล็กๆเล็กๆคล้ายๆเสี้ยนแตงนะครับ เดี๋ยวจะลงกล้องให้พี่น้องชมนะครับ นี่เป็นพระปิดตาที่ไม่สามารถปลอมแปลงได้นะครับ เอกลักษณ์ต่างๆ ของท่าน นอกจากดูพิมพ์ทรง ดูอักขระตัวอักษรแล้วนะครับ ก็ดูเสี้ยนแล้วก็ดูสนิมที่เป็นสนิมเหล็กนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะครับ สององค์นี้ถือว่างดงามเหลือคณานับเลยพี่น้องที่รักครับ เดี๋ยวอาจารย์นันจะพาพี่น้องลงกล้องดูเสี้ยนตาลกับเสี้ยนแตงนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เรามาดูเสี้ยนตาลก่อนครับ นี่ครับ ลักษณะเสี้ยนตาลจะเป็นใหญ่ๆอย่างนี้พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับ ลักษณะเสี้ยนตาลจะเป็นลักษณะอย่างนี้ให้พี่น้องนึกถึงเสี้ยนตาลไว้นะครับ จะเป็นเสี้ยนใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ เห็นไหมครับ งดงามมากๆนะครับ งดงามมากๆ นี่เฉพาะจะมีในเฉพาะพระปิดตาแร่บางไผ่เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเจอสนิมเหล็กเห็นไหมครับ ลักษณะเสี้ยนแตงเป็นไงครับ นี่ครับ เสี้ยนแตงก็จะเป็นเสี้ยนเล็ก ๆ แบบนี้ เห็นไหมครับพี่น้องครับ ลักษณะเสี้ยนแตงจะเป็นเสี้ยนเล็ก ๆ แบบนี้ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่คือเสี้ยนแตง เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีสนิมเหล็ก เห็นไหมครับ งดงามอย่างยิ่งครับ เรามาดูทีละองค์ครับ <coughs> ตรงนี้เห็นไหมครับ เสี้ยนตาลนี่ครับ งดงามมาก พิมพ์เศียรตัดนะครับ พี่น้องครับ เห็นไหมครับ สวยมากๆนะครับ สวยชนิดที่ว่าไม่สามารถปลอมแปลงได้ ปลอมแปลงก็ไม่เหมือนนะครับ ไม่มีทางเหมือนครับ ทั้งลักษณะของแร่ ทั้งลักษณะของสนิม ทั้งลักษณะของพิมพ์ทรงต่างๆนะครับ นี่ครับ นี่แบบเสี้ยนตาล นี่แบบเสี้ยนแตงนะครับ แบบเสี้ยนแตงจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับ มีความงดงาม เป็นเสี้ยนเล็กนะครับ เป็นเสี้ยนเล็กคล้ายๆเกล็ดนะครับ แต่ว่าเป็นเสี้ยนที่อยู่ในเนื้อพระนะครับ แร่บางไผ่นั้นจะเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ อันนี้พิมพ์หมวกแก๊ปครับพี่น้องครับ นี่คือทั้งสององค์นะครับ ที่มีความงดงามอย่างยิ่งนะครับ นำมาพี่น้องได้ชมนะครับ พระปิดตาแร่บางไผ่ครับผม